นี่ครับทุกคนมื้อนี้ได้เนื้อ เนื้อวัวออสเตรเลียมานี่ ทำการเฮ็ดเป็นสเต็กกิน ใส่ไปเลย ใส่เกลือน้อยๆ ไม่เสียรสชาติ ดัดไฟยักหน่อย นี่ โรยเกลือยักหน่อย สิกินกับแจ่วขม แจ่วบีขม อืม ก็หอมแท้วะ โอ้ยสีเนื้องามงาม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง มาพบพ้อกับหมูหิวข้าวอีกแล้ว ขวดน้ำอมฤต แหลนอินอยู่เขียวปื้อๆอยู่ น้ำดีวัวน้ำดีวัวพี่น้อง ผสมอีแม่เลาผสมให้ผสมน้ำปลานิดนึง โอ้ยพู้นน่ะ เห็นบ่ เห็นสีมันบ่ นี่ โจกลงไป ใส่แจ่วเรา จะปิดฝาก่อน มันสิขวมมันสิขวม ใส่กับเนื้อสเต็กเนื้อออสเตรเลียเรามื้อนี้ อือ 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 โอ้โฮ ขมอำลำ มาพี่น้องมา เอาแบบมีเดียมแรมีเดียมแรเด้อมื้อนี้โอ้ย พี่น้อง เป็นจั่งใดเบิ่งดู แรอีหลีบ่ <laughs> นี่ อ้อเปิดปาดบ่ถูกลายพี่น้อง ปาดบ่ถูกลายเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนลายใหม่ ตอนงามๆพอดีพอดี ยุงเขาก็แดงอยู่ดอก มาอยู่ในตู้สองมื้อจนเขียว เนื้อก็ได้ มาแซ่บๆนำกัน อืมขออนุญาตก่อนนี่ นุ่มๆบ่ อื้อหือ จวดพี่น้องจวด หัวละลายในปาก เนี่ย ส่วนที่เป็นมันมันสีกเลยเด้อพี่น้อง เอาแบบนี้เลยเฮา นี่ โอ้ เป็นสั้นๆ หิวข้าวซะได้บุ <laughs> หึ เป็นหิวข้าวหิวน้ำจั่งใด อืม อืม อ้าย พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินสเต็กกับแจ่วขมนำกัน แบบไทบ้านไทบ้านจักหน่อย เนี่ย โอ้ย เนี่ยแนวแซ่บพี่น้อง ดาดฝั่งละสองนาที นี่ ป๊าด มันบ่เหนียวคือจั่งอั่นเนื้องัวบ้านเราเดะพี่น้อง นี่ เบ้ย ได้มาตอนบักงามหนึ่ง ราคาสองใบแดงมีทอน มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกล อื้อหือ อืม ใส่เกลือหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาเรื่องเลย อื้อหือ ขมลำ อืม เป็นไง สี งามบ่ อืม นี่พี่น้อง มันแซ่บ หอมหอมมันมัน เอาเรื่อง เอาเรื่อง ตัวนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มเลยอ่ะ อืม คุณน่ะ เห็นไหมอืม ต่วยลงไปพี่น้อง นี่ คำนี้ฝาก เอฟ ซี เด้อ อืม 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 อืมเบิ้ลเบิ้ล บอลเบิ้ลมาทุ่มลาได้เบิ้ลสอง มาพี่น้องมา ต่วยแก้วเข้าไป อืม มาแซ่บๆน้ำกัน อืม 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 ตัวลงมาเลยเนี่ย อืม อืม โตก็เดียงเดิบเดียงเดิบอยู่ <laughs> มาเดียงบ่เดียงก็เบิดละมื้อนี้ อืม งาม มันมีความหอม ความนุ่มของมันอยู่แหละพี่น้อง แบบว่าเราบ่ต้องปรุงหยังหลายเดะ เข้ากันกับแจ่วบีเลยอะ แล้วถ้าผู้ใดบ่มักขมก็ บีบบักนาวลง เปลี่ยนจากดีงัวเป็นบักนาวพี่น้อง เข้าท่าคือกัน อืม